มีแอปดีๆมานำเสนออีกแล้วนะคะ เป็นแอปเกี่ยวกับให้กู้ยืมเงินนะคะ หรือว่าแอปให้ยืมเงินฉุกเฉินค่ะ มาแล้วนะคะสำหรับ ห้าพัน บาทอนุมัติภายใน สามสิบ นาที โอนเงินภายใน หนึ่ง วันจาก SCB ค่ะ เชื่อว่าสถานการณ์ตอนนี้นะคะ ใครหลายๆคนก็อาจจะเดือดร้อนกันทั่วหน้านะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะทางแอดมินก็ได้นำเสนอเกี่ยวกับแอปให้ยืมเงินด่วนนะคะ เป็น Nano Finance ค่ะ ที่ให้ยืมเงินง่ายภายใน หนึ่ง นาทีเหมือนกันนะคะ ก็เป็นจาก SCB เหมือนกันค่ะ แต่ว่าอันนั้นเป็น partner นะคะ รับรองว่าเชื่อถือได้แอปพลิเคชันที่แอดมินมานำเสนอเกี่ยวกับเงินกู้เนี่ย ต้องบอกก่อนว่าเป็นแอปที่เชื่อถือได้และอยู่ภายใต้กฎหมายนะคะ รวมไปถึงอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ แล้วก็แอปของธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยนะคะ ก็จะมี partner เยอะแยะมากมายค่ะ เขาเรียกว่าเป็น Nano Finance นะคะ เงินให้กู้ยืมฉุกเฉินนะคะ มาแล้วค่ะสำหรับใครที่อยากกู้ยืมเงินฉุกเฉินนะคะ ห้าพัน บาทอนุมัติภายใน สามสิบ นาทีค่ะ โอนเงินภายใน หนึ่ง วันนะคะ การยืมเงินออนไลน์ด่วนนะคะกำลังเป็นที่นิยมและเริ่มมีแอปพลิเคชันที่ถูกกฎหมายออกมาเรื่อยๆนะคะ ล่าสุดมีแอปพลิเคชันน้องใหม่ที่ชื่อว่าแอป ห้าให้ Money ให้บริการเงินให้กู้ยืมด่วนค่ะ ฉุกเฉินเลยภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ด้วยบัตรประชาชนเพียงใบเดียวค่ะ จะกู้ยืมเงินขั้นต่ำตั้งแต่ ห้าร้อย บาทนะคะ หรือจะยืม ห้าพัน บาท หรือฉุกเฉินนะคะ จะยืมตั้งแต่ยอดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทขึ้นไปก็ทำได้ค่ะ ภายในแอปนี้นะคะ ตอนนี้มาทำความรู้จักกับแอป ห้าให้ Money กันค่ะ แอป ห้าให้ Money นะคะ นั้นเป็นแอปพลิเคชันยืมเงินน้องใหม่จาก Monex นะคะ ซึ่งเป็น partner ของธนาคารไทยพาณิชย์หรือว่า SCB นั่นเองนะคะ ให้ยืมเงินด่วนตั้งแต่ ห้าร้อย บาทขึ้นไปค่ะ ยืมเงินฉุกเฉิน ห้าพัน บาทค่ะ หรือจะยืมสูงสุดได้ถึง หนึ่งแสน บาท ผ่านสินเชื่อ ห้าให้ เพื่อการประกอบอาชีพนะคะ สำหรับสินเชื่อนะคะของแอป ห้าให้ Money เนี่ยเป็นสินเชื่อเงินให้กู้ยืมได้นานที่สุดถึง สิบสอง เดือนเลยนะคะ สามารถที่จะโปะปิดยอดฟรีค่ะ ไม่มีค่าธรรมเนียมใดๆเลย สามารถยืมเงินได้โดยไม่ต้องใช้เอกสารนะคะ และไม่ต้องมีการค้ำประกันค่ะ จ่ายดอกเบี้ยเพียง สามเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะคะ ดอกเบี้ยเป็นแบบลดต้นลดดอกค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทางแอปพลิเคชัน ห้าให้ Money เนี่ยได้เคลมไว้ว่าสามารถรู้ผลไวค่ะ ภายใน สามสิบ นาที ไม่ต้องไปที่สาขา นอกจากนั้นยังสามารถอนุมัติไว โอนเงินเข้าบัญชีภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วยค่ะ แหมถือว่าน่าสนใจเลยไม่น้อยนะคะสำหรับคำเคลมไว้ว่าเร็วด่วนแล้วก็โอนเงินภายใน หนึ่ง วันนะคะ เรามาดูคุณสมบัติของการยืมเงินด่วนกันบ้างดีกว่าค่ะ ใช้เพียงบัตรประชาชนที่ยังไม่หมดอายุนะคะ และแอป SCB Easy อีกแล้วนะคะ คือต้องโหลด SCB Easy ไว้เลยนะคะ และมือถือนะคะที่มีอินเทอร์เน็ตกับเลขพร้อมเพย์ค่ะ หรือบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ เพียงเท่านั้นไม่ต้องใช้เอกสารอะไรให้ยุ่งยากนะคะ ผู้ขอเงินให้กู้ยืมนะคะ จะต้องมีอายุระหว่าง ยี่สิบถึงหกสิบ ปีนะคะ สัญชาติไทย จะเป็นฟรีแลนซ์ก็ได้ค่ะ พนักงานรับจ้างทั่วไปหรือเจ้าของกิจการออนไลน์ก็สามารถกู้ได้นะคะ แอปบวกบัตรประชาชนใบเดียว ไม่ต้องใช้เอกสารรู้ผลไวได้เงินจริง เลือกวงเงินระยะเวลาได้นะคะ หลังจากที่ได้ยืมเงินจากแอปห้าไห้มันนี่ไปแล้วนะคะ สามารถชำระค่างวดได้ผ่านโมบายแบงกิ้งนะคะ ของทุกธนาคาร และที่สำคัญคือไม่มีค่าธรรมเนียมนะคะ ยกเว้นธนาคาร ที เอ็ม บี หรือว่าธนาคารทหารไทยค่ะ จะมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ ห้า บาทค่ะ ชำระค่างวดแบบออนไลน์ก็ง่ายๆนะคะ จ่ายขั้นต่ำหรือจ่ายเกินก็ได้ค่ะ ปกปิดยอดฟรีนะคะ ไม่มีค่าธรรมเนียม ดูยอดชำระรายวันครบในแอปได้เลยนะคะ เป็นการชำระเงินผ่านช่องทางแอปพลิเคชัน SCB Easy หรือชำระผ่านบาร์โค้ดหรือ คิว อาร์ Code ค่ะ เลือกชำระตามงวดนะคะ หรือปิดบัญชีสินเชื่อก่อนกำหนดก็ได้ค่ะ โดยที่ไม่มีค่าปรับใดๆทั้งสิ้นนะคะ น่าเชื่อถืออยู่ภายใต้การกำกับดูแล ข้อดีของแอปพลิเคชันเงินด่วนห้าไห้มันนี่นี้นะคะ ก็คือเป็นแอปเงินด่วนค่ะ อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทย ภายใต้สินเชื่อ Nano Finance นะคะ ดอกเบี้ยต่ำกว่า สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะ นอกจากนี้นะคะ แอปพลิเคชันยังมีการรักษาความปลอดภัย โดยให้ยืนยันผ่าน โอ ที พี ก่อนจะทำรายการและยังมีระบบสแกนนิ้วมือนะคะ หรือให้ใช้พินก่อนเข้าใช้งานแอปด้วยล่ะค่ะ แอปพลิเคชัน ห้าไห้มันนี่นี้นะคะ ผลิตโดยบริษัทร่วมลงทุนค่ะ จากกลุ่มธุรกิจทางการเงินของธนาคารไทยพาณิชย์ รวมกับนะคะ กลุ่มบริษัทนะคะ Abacus ก่อนหน้านี้นะคะ อาจจะคุ้นเคยกับเงิน Thunder ซึ่งแอดมินก็ได้อธิบายไปตั้งแต่คลิปแรกนะคะสำหรับเงิน Thunder นะคะสรุปแล้วคือไว้ใจได้นะคะ จาก SCB Abacus ค่ะ ซึ่งเป็น partner ของทางธนาคารไทยพาณิชย์นั่นเองค่ะ และนอกจากนี้ยังมีเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้อยู่ได้แน่นอนนะคะ สามารถติดต่อได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม สอง เก้า ห้า เก้า ห้า หก นะคะ ในวันและเวลาทำการนะคะ เช่นวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่ เก้านาฬิกาถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาเลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวแอดมินจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ รวมถึงข้อมูลนะคะ ว่าสามารถติดต่อได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง แล้วก็วันเสาร์กี่โมงนะคะ ส่วนตัวบริษัทนะคะ ตั้งอยู่ที่เลขที่ เก้า ค่ะ ชั้น สอง ศูนย์การเรียนรู้รัชดาภิเษกกทมนั่นเองนะคะ นั่นก็คือ SCB Park เก่านั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นไว้ใจได้เชื่อถือได้ค่ะ เดี๋ยวแอดมินจะลงรายละเอียดนะคะ ทั้งเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็วันเวลาที่ติดต่อของแอปนะคะ ให้ใต้คลิปนี้นะคะ ใครกังวลหรือว่าใครสงสัยอะไรโทรไปสอบถามได้ค่ะ เรามาดูวิธีโหลดนะคะแอป ห้าไห้ แล้วก็การสมัครยืมเงินจาก ห้าไห้มันนี่ กันนะคะ การสมัครเงินให้กู้ยืมสินเชื่อ ห้าไห้มันนี่ นี้สามารถทำได้ดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง นะคะ ดาวน์โหลดแอป ห้าไห้มันนี่ นะคะ ในระบบ Android ค่ะ บอกเลยว่าระบบ iOS ไม่มีนะคะ อย่างที่สองค่ะ ลงทะเบียนสมัครสินเชื่อกรอกเลขบัตรประชาชนนะคะ วันเกิดและยืนยันตัวตนด้วย โอ ที พี ค่ะ และยืนยันตัวอีกครั้งหนึ่งผ่านแอป SCB Easy นะคะ ถ้าไม่มีสามารถเปิดบัญชี SCB ออนไลน์ก่อนได้เลยนะคะ อันนี้สามารถเปิดได้เลยนะคะ สาม ค่ะ ตั้งรหัสพินไว้ หก หลักค่ะ สำหรับการใช้งานแอปยืมเงินนะคะ ห้าไห้มันนี่ ถ้ามีมือถือสามารถสแกนลายนิ้วมือได้ จะมีให้สแกนลายนิ้วมือเข้าก่อนใช้งานด้วยแหละค่ะ ข้อที่สี่นะคะ กดยินยอมค่ะ เปิดเผยข้อมูลและกรอกข้อมูลส่วนตัวนะคะ ข้อที่ห้า ดูสรุปข้อมูลสินเชื่อและกดยืนยันสมัครสินเชื่อเพื่อรอผลอนุมัติค่ะ เมื่อทำตามขั้นตอนในแอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้วนะคะ แอดมินย้ำเสมอว่าค่อยๆกรอกค่ะ เป็นภาษาไทยนะคะ ทำตามที่แอปเขาบอกเลยค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ค่อยๆกรอกไป เมื่อส่งเรียบร้อยแล้วเนี่ย รอผลอนุมัตินะคะ ภายใน สามสิบ นาทีนะคะ เมื่อมีผลอนุมัติมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย รอรับเงินภายใน หนึ่ง วันง่ายๆเลยค่ะ เป็น Nano Finance นะคะ หลายๆคนถามว่าแล้วถ้าไม่ผ่านเนี่ย มันติดขัดเพราะอะไร ส่วนหนึ่งนะคะ อย่างแรกเลยอาจจะเป็นเพราะว่าเครดิตบูโรนี่ แอดมินย้ำเสมอนะ ว่าเครดิตบูโรนะคะ เพราะเดี๋ยวนี้เขาตรวจสอบเครดิตบูโรออนไลน์กันแล้วนะ อย่างที่สองค่ะ นั่นก็คือเราไม่มีเงินหมุนเวียนใน ใน เอ่อ เขาเรียกว่า statement เลยนะคะ เพราะว่าการหมุนเวียนเงินใน statement มันดีอยู่อย่าง คือมันเหมือนกับว่าดูเส้นทางการเงินค่ะ แล้วก็ดูการใช้จ่ายของเรานะคะ ไม่ได้มาเป็นสำคัญว่า เอ้ย จะต้องเยอะขนาดไหน ไม่จำเป็นค่ะ แค่มีการหมุนเวียนเงินในบัญชีบ้างนะคะ แบบนี้นะคะ รับรองว่าไม่น่าจะมีปัญหาค่ะ